สภาพหน้าเนาะอ่าจับจบเลยจีแล้วยี่แล้วบุรุษจีมันเอ้ยสภาพหน้าเนาะนนี K ่เาะคอยหินสุเลสุเลเกมหาสุก้ามเฮคุมเรือคุมลาเรื่องนี้ไว้หินก็คือหินนะฮะอย่างเงาหินก็คือหินเถอะตอนนี้ค่อยก็มาบานเนาะมาบานมาสัญญานี้บริมาตรบริกรรมนีช่องปีซื้อมาช่องปีไปแหละอันนี้สภาพหน้าคอยเนาะนะเคยอยู่มาประมาณสิบปลายปีนี่าบรรยากาศคักบ่ ยาเล่นี่บอกไอ้ก็เป็นผ้าแล่มนี่ผ้าแล่มผ้านี่ผ้าแล่มว่ามันอไรเมืนอไรฉันเล่าเป็นตำนานให้ฟังเนาะมันที่นี่หรอกเคคัมาชุดน้าน,นี่ก็เสี้ยนเสี้ยน,น,น,นเป็นเป็นบางทีจะเฮ็ดเฮ็ดนั่งบางทีอาจจะเฮ็ดนั่งหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดเพลงเดี๋ยวจะตายของหินก็คือหินเลยต่ชุดนี้มันฟาวโฮสต์มาฟาวโฮสต์เป็นตำตัวจริงเนาะคันว่ามาฮิเนี่ย เล้ที่หาเขาไปไปเคีงหน้าเนี่ยอันนี้ก็ประตูหัวเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเป็นโซ่เนาะอันนี้เนาะกินบัวใดเดยอย่กินบัวใดเดอเนี้ยเาน่ะอต้มะกวางนนี้ต้นดาอันนี้มักก้วยเนูมเขามัก้ยได้หนมกวยปะ